พี่น้องถามว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับการไว้เคราหรือไม่ครับไว้เครา
หลักฐานเกี่ยวกับเรื่องการไว้เครา
ครับ อิสลามว่าอย่างไรมีหลักฐานไหม
มีสิ
ครับผมว่ายังไงครับ
ทำ ไมที่เราไว้กันเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ใช่แฟชั่น ผมไม่ได้ดูจอ ที่เวลาโพสต์อาจารย์รชิดินไม่ไงไม่รู้เดี๋ยว พี่น้องจะว่าเอ๊ะอาจารย์รชิดินไม่ไว้แล้วนะจะคุย
ไม่ใช่ไม่ไว้นะคือมันมีน้อยแล้วมองไม่เห็นหรอก
ไว้แล้วนะ แล้วก็
ครับ
ยาวยาวแล้วนะแต่ว่า
มองไม่
มันมีไม่กี่เส้น
มีไม่กี่เส้น
หรือเหมือนอย่างอาจารย์มุนซิดมาเข้ารายการ
ครับ
บางคนว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์มุนซิดจะไม่ไว้ มันก็ไว้แล้วก็ได้เท่านั้น
ครับได้เท่านั้น
ก็แต่ละคนนี่อัลลอฮ์ให้
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแต่ถามว่า สำหรับคนมีต้องไว้และคนไม่มีล่ะ
ครับ
มีเท่าไหร่คือเท่านั้น
ครับ
คือเรื่องคำสั่งเนี่ย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่ง ที่บรรดานักวิชาการพิจารณาคำสั่งว่าการไว้เนี่ย มันเป็นวาญิบ
ถึงขั้นวาญิบเลยนะครับ
ถึงขั้นวาญิบ แต่ นี่หมายถึงยุมฮูรุนอุลามะนะ
ครับ
หมายถึงบรรดาปวงปราชญ์โดยส่วนใหญ่ บอกว่าการไว้เคราเนี่ย สำหรับเพศชาย
ครับ
คือวาญิบแต่ในขณะที่นักวิชาการอีกส่วนหนึ่งบอกว่าไม่ถึงกับวาญิบกับน้องวาญิบก็คือเป็นสุนนะที่สนับสนุนส่งเสริมทำไมถึงไปมองว่าเป็นสนับสนุนส่งเสริมไม่ได้อยู่ในฮุกกลมวาญิบเขาก็ไปดูวัตถุประสงค์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงทำให้แตกต่าง จากพวก
ยะฮูด
ยะฮูดนะซอรอพวกมายูซี
ครับ
ถามว่าให้แตกต่างยังไงล่ะก็เพราะ
พวกเขานั้นจะไว้
พวกเขาจะไว้หนวดเฟิร์มเลย
หนวด ครับ
แล้วก็ โกนเคราออกแต่หนวดเนี่ยเฟิร์มเลยแต่โกนเคราออก
โกนข้างล่าง ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกพวกเจ้าทั้งหลายคอลิฟุลมุชริกีนะพวกเจ้าทั้งหลายทรงทำให้ต่าง
ครับ
จากพวกเขาโดยการขลิบหนวดให้สั้น แล้วก็เอาไว้เคราซะ
ครับ
หนวดเนี่ยให้ขลิบนะกัชชุชาริบเนี่ยไม่ได้ให้โกนให้เกลี้ยงนะ
ครับ
หมายถึงให้ขลิบให้สั้นแล้วก็ให้ไว้เครา
ครับ
หรือเหมือนอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เจอคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็ถามว่าทำไม เราบอกว่าเจ้าของเขาใช้อย่างนั้นอามารอนีรับบีใช้อย่างนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า พระเจ้าของเราเนี่ยใช้ให้เราขลิบให้สั้น
ครับ
แต่ให้ไว้เครา
ข้างล่าง ไว้เครา
ไว้เคราขลิบหนวดให้สั้น
ครับ
แล้วก็ให้ไว้เครา เพราะงั้นในมุมมองของนักวิชาการที่แตกต่างกันที่บางคนมองว่า วาญิบคือหมายถึงในซีกของยุมฮุดมองว่าวาญิบ
ครับ
แต่ในอีกซีกหนึ่งที่มองว่าบะดุลอุลามะมองว่ามันเป็นซุนนะห์ มุอักกะดะห์อย่างเงี้ยนะมันเป็นซุนนะห์
ครับ ที่ส่งเสริมอย่างยิ่ง
ส่งเสริมอย่างยิ่งถ้าพี่น้องถามผมเนี่ยถามว่าผมจะเลือกฝั่งไหนผมเลือกฝั่งยุมฮูร
ครับ
บรรดาปวงปราชญ์โดยส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ครับ
ที่พิจารณาว่าคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องของการไว้เคราเนี่ยเป็นวาญิบสำหรับเพศชาย
ครับ ครับ
ดังนี้ ปัญหาว่าไว้แล้วเนี่ยจะไว้แค่ไหนอีกล่ะ ยาวแค่ไหนเอาเรื่องยาวแค่ไหนอันนี้ก็คือทัศนะ
ครับ ครับ
ของบรรดาปวงปราชญ์ล่ะ
ครับ
ว่าจะไว้ยาวแค่ไหนหรือบางคนก็บอกว่าเอามือจับแล้วถ้ามันเลยกำมือมาเนี่ยก็อันนี้ก็
ครับอันนี้คือให้ตัดออกให้คีบออก
ให้ประมาณนี้
ครับ
ให้ประมาณนี้หรือบางคนก็ว่าเอา แค่ไหนแต่แค่ไหนก็ว่ากันไปนั่นคืออารมณ์
ครับ
มุมมองของนักวิชาการแต่ที่สำคัญก็คือถ้าเป็นเพศชายก็คือต้องไว้
ต้องไว้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ